Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้มิสเตอร์มอร์แกนมาเล่นดนตรีกันอีกนะครับ แต่มีคำถามเข้ามาครับว่าอาจารย์ครับ คือเล่นดนตรีเนี่ยมันต้องมีความรู้เรื่องสเกลไหมจำเป็นหรือเปล่าเรื่องนี้มีคำถามเข้ามาเยอะ แต่ว่า เมื่อไม่นานมานี้ก็ยังถามผมเข้ามาว่ามันจำเป็นไหมที่ต้องเล่น สเกลเนี่ยใครก็พูดแต่เรื่องสเกล <laughs> จริงๆเนี่ย จะให้จำเป็นก็ได้ ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ แล้วแต่ ทีนี้ต้องถามว่าเราเนี่ยมีความสุขยังไง และเราจะใช้งานแบบไหน จริงๆทุกวันนี้นะเวลาคุณเล่นอะไรก็ตามบนคอกีตาร์เนี่ย หรือจะเล่นคอร์ดเล่นอะไรก็ตาม มันมีทฤษฎีมารองรับทุกอย่างนะครับ เช่นคุณจับคอร์ด C อย่างเงี้ย ทฤษฎีก็จะบอกว่าคอร์ด C ประกอบด้วยโน้ตโดมีซอน ซึ่งมันก็เป็นทฤษฎี ซึ่งทฤษฎีอาจจะเกิดหลัง ปฏิบัติก็ได้ในโลกใบนี้นะฮะ หรือคุณจะบอกว่าผมไม่ได้รู้เรื่องสเกลเลยแต่ผมโซโล่เนี่ย แต่ทฤษฎีก็จะบอกว่าที่คุณกำลังเล่นอยู่เนี่ยมันคือสเกล C ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ฉะนั้นผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า BB King เนี่ยศิลปินระดับโลกเนี่ยแกบอกแกไม่รู้เรื่องทฤษฎีอะไรเลยนะครับ คอร์ดที่แกจับเนี่ยแกจับไปอย่างนั้นแหละ แกเห็นว่ามันเพราะอ่ะโซโล่แล้วรู้สึกว่า มันใช่ แต่พอตอนหลัง ทฤษฎีคนรุ่นหลังก็มาเขียนบอกว่าที่ BB King เล่นเนี่ยมันคอร์ด C major 7 นะ C9 นะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทุกอย่างมันมีทฤษฎีกำกับทั้งนั้นแหละครับเพียงแต่ว่าเราจะคิดยังไงกับมัน ฉะนั้น ไอการที่ผมเล่น ถ้าทฤษฎีมาจับมันก็จับได้ว่านี่คือเป็นสเกลอะไร C หรือ C blue หรือ C minor C pentatonic มันก็เป็นไปได้หมดแหละครับฉะนั้น อย่าไปกังวล ถ้าถามว่าเราเล่นทฤษฎีเรียนทฤษฎีหรือว่าเรียนพวกสเกลไปเนี่ยมันเอาไปใช้ได้ไหมก็ใช้ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าสเกลคือขั้นบันไดเสียงที่เราจะเป็นเหมือนไต่ขึ้นไปว่าถ้าเรารู้เรื่องนี้จะไปรู้อีกเรื่องหนึ่ง สมมุติเลยนะไม่รู้เรื่องทฤษฎีอะไรเลยตอนที่ผมเล่นดนตรีใหม่ๆก็ไม่รู้เรื่องเลยเหมือนกัน ผมก็ฝึกเนี่ยเหมือน หลายๆคนน่ะ C A minor F G ผมไม่รู้เลยว่า C เนี่ยประกอบไปด้วยโน้ตอะไรผมก็เล่นไปอย่างนั้นแหละ แต่ผมก็เล่นเพลงได้แล้วล่ะ นะเล่นได้แต่ผมไม่รู้เลยว่าไอ้ C เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรถามว่าเอาไปเล่นดนตรีทำมาหากินได้ไหมได้ <laughs> ไม่ได้แปลกเลย แต่งเพลงได้ไหมก็แต่งได้เหมือนกันเพื่อนผมไม่รู้เรื่องทฤษฎีดนตรีเขาแต่งเพลงตั้งหลายเพลงแต่งเยอะแยะไป แล้วก็ไม่มีข้อจำกัดว่าผิดหรือถูกนะครับอยู่ที่ผู้ฟังอ่ะเขาฟังแล้วก็ชอบไหมนะครับหรือเราไม่อยากให้ใครฟังเราฟังเองของเราก็ได้นะฮะ ทีนี้ แต่ถ้าถามว่า ไอ้ที่เราเล่นอยู่เนี่ย ที่ผมเล่นเนี่ย ถึงผมไม่รู้ทฤษฎีแต่ผมกำลังเล่นอยู่บนทฤษฎีนั่นแหละ อยู่บนหลักปฎิบัติของหลักการของดนตรีมันมีอยู่แล้ว ผมเล่นคอร์ด C เนี่ยผมไม่ได้คิดขึ้นเองนะหลักการเขาจับไว้แล้วว่า C ประกอบด้วยโน้ตอะไร D ประกอบด้วยโน้ตอะไร G ประกอบด้วยโน้ตอะไร นะครับแล้วถ้าผมโซโล่เพลงสมมุติว่า จากมานานคิดถึงจังเลย ผมบอกว่าผมไม่รู้เรื่องทฤษฎีเลยแต่ผมโซโล่ตามความรู้สึกที่ผมได้ยินเพลงมาแต่คนที่รู้เรื่องดนตรีเขาจะบอกว่าที่คุณกำลังเล่นอยู่เนี่ยคือมาเล่น D pentatonic อ่ะก็เป็นไปได้ครับก็เพราะว่ามันเป็นทฤษฎีรองรับกันอยู่ฉะนั้นอย่าไปกังวลว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ทฤษฎีสำคัญว่าคุณเล่นไปทำอะไรถ้าคุณเรียนดนตรีอันนี้คุณต้องไปเรียนทฤษฎีเรียนประวัติศาสตร์ดนตรีเรียนอะไรเยอะแยะมากมายแต่ถ้าคุณบอกว่าผมเล่นเพราะมีความสุขของผมเนี่ย ต้องไม่สนใจหรอกครับสุขตรงไหนก็เล่นตรงนั้นน่ะ ฉะนั้นอย่าไปกังวลให้มาก อยากเล่นอะไรอยากเรียนอะไรอยากศึกษาอะไรก็ทำตามนั้นไปแต่ถ้าบอกว่าถ้าผมเรียนทฤษฎีไปด้วยเล่นปฏิบัติไปด้วย มันจะมีความเข้าใจ ที่มากขึ้นและอาจจะเป็นขั้นบันไดให้คุณได้ก้าวก้าวก้าวขึ้นไปได้มากขึ้นหรือเร็วกว่าก็ได้นะ ผมส่วนตัวนะส่วนตัวยอมรับว่าการที่ผมเรียนรู้ทฤษฎีเนี่ยมันทำให้ผมได้เร็วขึ้นนะ ก้าวไปได้ไกลขึ้นเร็วขึ้นเช่น จากที่ผมจับคอร์ด D แล้ววันหนึ่งผมบอกว่าผมอยากจับคอร์ด F ที่มันอยู่ข้างในขึ้นมา แต่ถ้าผมรู้ทฤษฎีรู้หลักการผมก็จะบอกว่า D แล้วก็ E แล้วก็ F ผมไม่ต้องไปฝึกใหม่ละผมแค่รู้ว่าอ๋อผมจับแบบคอร์ด D shape เนี่ย แล้วมาจับตรงนี้ก็จะกลายเป็น F เพราะมัน D แล้วก็ E แล้วก็ F ถ้าผมจะจับคอร์ด C ข้างในได้ไหม F G A B C C อยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไปฝึกครับเพราะว่าฟอร์มนี้ผมจับได้อยู่แล้วแล้วก็แค่มา เปลี่ยนเห็นไหมครับทฤษฎีมันก็มีประโยชน์ของมันนะครับส่วนอารมณ์เพลงเนี่ยมันก็อยู่ที่เราแหละ ฉะนั้นอย่าไปถกเถียงกันเลยและก็อย่าไปถกเถียงกับตัวเองว่า ทฤษฎีหรือผมจะเรียนสเกลไปไหมหรือเรียนไม่เรียนดีอะไรอย่าไปสนใจครับอยากเล่นอะไรก็เล่นอยากทำอะไรก็ทำแล้วทีนี้ถ้าอยากจะให้มัน ก้าวหน้าหรือไปได้ไว มีความแตกฉานที่กว้างขึ้นเนี่ย ลองไปศึกษาทฤษฎีเล็กน้อย แล้วคุณจะเรียนรู้อะไรได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ในประสบการณ์ตัวเองนะ แล้วแต่ละคนที่เจอมาแล้วกันสำหรับมิสเตอร์มอร์แกนเจอมาแบบนี้ครับ เล่นมาก่อน แล้วก็มาเรียนรู้ทฤษฎีในภายหลัง แล้วมันก็ไปได้ความรู้สึกเราได้ไวขึ้นนะครับ เอาละครับ ลองกลับไปฝึกกันดู ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย